สวัสดีครับแฟนนอยทุกทุกท่านนะฮะ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันพฤหัสที่สิบเอ็ดนะครับ ที่สิบเอ็ดเดือน สองปีหกสี่นะ ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับ เอาดูผลเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเราทำไม่แน่ใจว่าวันนี้นอยจะหยุดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไล่ไปตาม สูตรก่อนนะครับ คือมันจะมันจะหยุด เขาน่าจะหยุดวันไหนมันไม่แน่ใจนะเดี๋ยวทำให้มันครบตามที่เขาออกมาก่อนนะฮะ เมื่อวานเลขที่ออกหกสองเก้าหกหนึ่งนะครับ หกสองเก้าหกหนึ่งนะ เลขที่มีสี่แปดเจ็ดเมื่อวานหลุดนะครับอืมเริ่มหลุดทีแล้ว สูตรเก่าไม่เข้านะวิ่งบนนะเลขสอง หมายล่างก็ไม่เข้านะฮะ รูดล่างเลขหกนะครับ วิ่งรูดนะเลขสองเลข ห้าเลขหนึ่งนะประหยัดหนึ่งเริ่มประหยัดสองเข้าเริ่มเข้าแล้วนะหลังจากหลุด เมื่อวานหลุดไปนะครับวันที่เก้าหลุดไปนะนะครับ ส่วนประหยัดหนึ่งนี่เข้าเป็น สองตัวบนนะฮะประหยัดหนึ่งนะฮะ เอามาดูข้างในกันนะครับ ปึ๊บนะ อากาศก็เย็นเย็นสบายดีนะครับเช้านี้นะฮะ เย็นกว่าเมื่อวานนิดนึงนะฮะ อ่าเริ่มที่น้อยพิเศษก่อนนะสอง สองศูนย์หกสี่ศูนย์นะฮะ ศูนย์หกอยู่ตรงนี้นะครับ สองศูนย์หกสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ตรงนี้นะ หกสองเก้าหกหนึ่งนะเมื่อวานเด่นที่เลข เลขสองนะครับ หกสองเก้าหกหนึ่งนะฮะ ห้าหนึ่ง สองเก้า อันนี้เป็นหก หกสองเก้าหกหนึ่งนะฮะ หกหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะอันนี้เข้าไปสองแล้วนะฮะ หกหนึ่งนะครับ อ่าสองเก้าตรงนี้นะประหยัด ประหยัดหนึ่งนะครับ สองเก้านะฮะ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับ วี ไอ พี หกเจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สองตรงนี้นะเมื่อวานทางด่วนไม่เข้านะครับ คาดไปหนึ่งตัวนะหกเจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับ อันนี้ หกเจ็ดสี่นะ คาดเคลื่อนไปหนึ่งตัวนะฮะ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับ หกเจ็ดศูนย์ส่วนเจ็ดศูนย์อยู่ตรงนี้เหมือนกันเลย อันนี้เข้าไปสามนะจุดนี้นะ จุดที่ไม่เข้านี่เข้าไปสามนะฮะศูนย์สองก็อยู่ตรงนี้ครับ มันเล่นอยู่ประหยัดหนึ่งนี่นะฮะ ทั้งสองตัวเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไป ดูชุดขยันก่อนนะครับชุดขยันนะเมื่อวาน เด่นที่เลขสี่กับสองนะแต่ว่า ตั้งมาที่เลขสองนะ สองศูนย์หกสี่ศูนย์ไม่มีนะฮะ หกสองเก้าหกหนึ่งนะก็ได้สองเก้านะครับ ก็ศูนย์สองนะครับ ได้ไปสองตัวนะฮะเมื่อวาน ถือว่าใช้งานได้ดีนะมีเลขทั้งหมดแปดตัวนะฮะ เข้าไปสองนอยนะครับ เอาไปดู ของวันนี้กันนะฮะ ไล่ไปเลยนะฮะ หกสองเก้า หกแปดสี่สิบแปด สี่ เจ็ดสิบสองนะครับ แปดสี่สองสองตัวก็สองหกนะครับ สี่เจ็ดแปดสองสี่เจ็ดแปดสองสี่ชนสี่นะฮะ หนึ่งห้าศูนย์นะครับ หนึ่งห้าศูนย์นะ หก ห้านะครับ หกห้าอันนี้สองหกแล้วก็หกห้านะฮะ แปดสี่สองหนึ่งห้าศูนย์นะครับ สองหกสองเจ็ด สองแปดนะครับ สามหกสี่หก สองห้าสองสี่ หนึ่งหกและศูนย์หกนะครับ หกห้าเป็นหกหก หกเจ็ด เจ็ดห้า แปดห้านะครับ หกสี่หกสามนะครับ ห้าห้าแล้วก็สี่ห้านะ ดูตัวชนก่อนนะฮะ แปดห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดหกหก หกห้าหกสี่หกสี่ชนตรงนี้นะ ชนจุดนี้นะฮะ หกสามสามหกนี่ชนนี้เหมือนกันนะครับห้าห้าสี่ห้านะชนอยู่สองตัวเลขเบิ้ลมี หกหกห้าห้า หกหก ห้าห้าแล้วก็ สี่สี่ อีกหนึ่งตัวนะครับ สึกจะเต็มนะชนไปแค่สองนะครับเดี๋ยวไปดูที่หมายล่างนะครับสี่ห้าแปดศูนย์สองนะครับ สี่ห้า สี่แปดเมื่อวาน ชุดนี้หลุดนะครับวันนี้น่าจะเดินนะฮะ หรือไม่ก็จะหลุดไปสองนะครับ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สองนะครับ ห้าแปด ห้าศูนย์ห้าสองนะครับ แปดศูนย์แปดสองแล้วก็ ศูนย์สองนะ ทางด่วนนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับ <coughs> นะครับเอาดูตัวชนทีนี้นะฮะ สี่หกไม่มีนะสามหกไม่มีเลขหกนะฮะ สองแปด สองแปดแปดสองนะครับ สองเจ็ดสองหก สองห้า สองสี่นะครับสี่สองนะ หนึ่งหก ศูนย์หก แปดห้า ห้าแปดนะ เจ็ดห้าหกเจ็ดหกหกหกห้า ไม่มีเลขหกปุ๊บห้าห้าแล้วก็สี่ห้าตัวแรกนี้น่าสนใจนะตัวแรกนี้นะครับ อ่าส่วนสี่ห้า สี่สอง ห้าแปดห้าสองแล้วก็ แปดสองนะครับ นี่นะ จุดนี้ไม่ไม่เข้ามานานแล้วนะครับ ห่างไปเลยนะ ห่างไป ห่างไปนานมากส่วนมากก็จะมาวนอยู่ที่ทางด่วนนะฮะ นะครับดูสีสันนะครับ ทางด่วนแล้วก็ตัวที่ไม่มีใครเอาเนี่ยฮะที่ไม่ชนนะจะเข้าบ่อยเหมือนกันนะฮะ นี่ครับสังเกตนะครับ ทางด่วนเพิ่งหลุดเมื่อวานนะครับเข้ามาหกหกวันติด นะฮะ อ่ะพระเอกนะ หนึ่งสามแล้วก็ สี่ห้า เลขหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อืมสาม สี่สี่สี่ ห้าห้าห้า มาครบเลยนะไม่ต้องหาเลยฮะหนึ่งสี่ห้านะรู้จะเข้าไหม ถ้าหนึ่งสี่ห้าจะอยู่ที่ทางด่วนนี้นะฮะ ชนในนะสามไปแล้วไปหนึ่งไปแล้วนะฮะสี่ ห้า แปด ศูนย์แล้วก็สองนะครับ ศูนย์หนึ่งสี่ห้า เจ็ด นี่นะครับที่ไม่ชนกับที่ชนนะ วัดกันดูนะครับว่าวันนี้จะไปฝั่งไหนนะฮะ ดูเลขฝั่งไหนเยอะกว่านะครับตัวนั้นอ่ะมีโอกาส หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับ สี่ห้า สี่ศูนย์แล้วก็ ห้าศูนย์นะฮะ นะที่ดูตัวชนนะฮะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะทางด่วนนี้นะฮะ หนึ่งศูนย์ สี่ห้าชนเยอะนะฮะ สี่ศูนย์ก็ชนไม่เยอะนะแล้วก็ ห้าศูนย์นะที่เด่นวันนี้ก็คือสี่ห้าครับ ช่วงนี้เด่นมาบ่อยนะแต่ไม่ไม่ค่อยเข้านะฮะ ไม่ค่อยเข้านะ อ่าถัดลงมาก็สี่สอง ห้าแปดห้าสองแล้วก็ แปดสองนะครับ แปดสองที่อยู่จุดนี้นะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะ นะครับ สามตัวที่ชนที่สุดก็คือ ตัวนี้เลยครับ หนึ่งสี่ห้านะครับ อ่าดูเลขวิ่งบ้างนะฮะ เลขเจ็ดมีหนึ่งสองสาม หนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ เลขห้าหนึ่งสองสามสี่ เลขเก้าหนึ่งสองสาม เลขเจ็ดไปแล้วนะฮะเลขเก้าแล้วเลขสองหนึ่ง สองนะเลขสี่นี่ จน ตรงกันนะฮะ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าสี่นะฮะ ลองวัดกันดูนะครับ ได้แค่ชุดเดียวนี้เลย แล้วก็หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หนึ่งสี่ห้าเออ โอเคไม่น่า เอาลองวัดกันดูนะฮะเอาไปดู ชุดขยันนะฮะ วันนี้ แสบจมูกนิดนึงนะ หนึ่ง สี่ ห้าแปดศูนย์สองนะครับ เจ็ด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับ สี่ห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์นะ แปดสองแปดเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด สี่แปด สี่สอง สี่เจ็ดนะครับ ห้าแปดห้าสองห้าเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์สองแล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนเด่นวันนี้นะฮะ หนึ่ง ห้าแล้วก็สี่นะเดี๋ยวไปครอบเลยครับหนึ่งห้ากับสี่นะครับ เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะฮะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งนะครับ เลขห้าก็มี เลขห้านะฮะ ห้าเลขห้าเลขห้านะครับ เลขสี่ เลขสี่นะครับเลขสี่เลขสี่เลขสี่นะครับ เหลืออยู่สองแถวนะครับหกตัวนะ หกตัวทั้งหมดไปสิบห้าตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าสามห้าสิบห้านะฮะ มา ลองจับสามตัวกันดูนะครับ แบบนี้นะ หนึ่ง สี่ห้าหนึ่งห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์นะครับ หนึ่ง สี่แปด สี่ห้าแปด สี่ห้าสองนะครับ หนึ่งสองห้า อืม น่าจะประมาณนี้นะครับเอาเพียงเท่านี้แหละนะครับ มันจะเยอะไปนะครับสำหรับสามตัวนะ ก็วนๆกันอยู่ ช่วงนี้ฮะช่วงบนนี้นะครับ นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ลงไว้ช่องน้าตุ้ม channel ไปอีกสักอาทิตย์นี้นะฮะหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งสัปดาห์นะแล้วก็กลับไปที่ช่องเดิมนะครับถ้ายังไม่ติดอะไรนะฮะ โอเคครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ